สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Education สาระแบบสั้นๆ ที่คุณอาจไม่เคยรู้ หากพูดถึงเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจไทยเรานะครับ นอกจากขีดความสามารถทางยุทธวิธีแล้ว อีกอย่างหนึ่งเลยที่เรียกได้ว่าเป็นไอเทมคู่กายที่เป็นส่วนประกอบสำคัญในการใช้ปราบปรามผู้กระทำความผิด นั่นก็คืออาวุธปืนครับ ซึ่งตำรวจไทยของเรามีใช้หลายแบบตามสถานการณ์และพื้นที่ปฏิบัติงาน โดยสามารถแบ่งออกเป็น สาม ประเภทหลักๆ นั่นก็คือ ปืนพกแบบกึ่งอัตโนมัติ ปืนลูกซอง และปืนเล็กยาวจู่โจม โดยในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงประเภทของปืนพกแบบกึ่งอัตโนมัติกันก่อน กับ สิบ อันดับปืนพกแบบกึ่งอัตโนมัติของตำรวจไทย ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่หนึ่ง เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เป็นปืนพกกึ่งอัตโนมัติที่ทรงพลังชนิดหนึ่งของโลกครับ ออกแบบโดย จอห์น เมาส์ บราวนิง ผู้ออกแบบอาวุธปืนชาวเบลเยียม ผลิตโดยบริษัทโคลในช่วงระหว่างปี พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ถึงปี พันเก้าร้อยสิบสาม เพื่อนำมาใช้ในสงครามฟิลิปปินส์อเมริกันวอร์ โดยทหารอเมริกันนะครับต้องทำการรบในระยะประชิดกับชาวพื้นเมืองดั้งเดิมของฟิลิปปินส์ที่มีอาวุธเป็นปืนเมาเซอร์ เอ็ม เก้าสิบแปด พร้อมติดดาบปลายปืนซึ่งมีความยาวมากครับ ปืนพกจึงเป็นอาวุธหลักของทหารสหรัฐ โดย เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับใช้กระสุนแบบจุดสี่ห้า เอ ซี พี ด้วยมวลของหัวกระสุนที่มีมากครับ บวกกับหน้าตัดของกระสุนที่ใหญ่ทำให้ผู้ที่ถูกยิงนะครับหมดสภาพการเคลื่อนที่ทันที และไม่สามารถใช้ดาบปลายปืนมาทำร้ายทหารอเมริกันได้ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงนะครับ นี่ถือเป็นครั้งแรกๆที่กองทัพไทยของเราได้ทำความรู้จักกับปืนพกแบบ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง และ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง อย่างเป็นทางการ โดยทางกองทัพสหรัฐนะครับได้ส่งมอบปืนพกรุ่นนี้เป็นจำนวนมากให้กับกองทัพไทย และได้ชื่อในรหัสในกองทัพไทยว่า ปพแปดสิบหก อันดับที่สองนะครับ Browning High Power เป็นปืนพกกึ่งอัตโนมัติที่เรียกได้ว่าถูกใช้เป็นต้นแบบในการออกแบบปืนพกรุ่นอื่นๆอย่างแพร่หลาย โดยเจ้า Browning High Power นะครับถูกออกแบบเมื่อปี พันเก้าร้อยสิบสาม โดยจอห์น เมาส์ บราวนิง ผลิตครั้งแรกในปี พันเก้าร้อยสามสิบสอง โดยบริษัทผลิตอาวุธปืนเบลเยียม เอฟ เอ็น Herstal Browning High Power บรรจุกระสุนได้ สิบสาม นัด มีขนาดกระทัดรัด ลักษณะของปืนได้นำปืนพกรุ่น ลูเกอร์ และ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง มารวมกันในกระบอกเดียว High Power ใช้กระสุนขนาด เก้า มิลลิเมตร และ จุดสี่ศูนย์ Smith and Wesson High Power นำมาใช้ครั้งแรกในสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อปี พันเก้าร้อยสี่สิบ และเป็นปืนพกที่นิยมใช้กันในทหารมาโดยตลอด จึงมีการผลิตออกมาเรื่อยๆ หลายรุ่น รวมๆกันแล้วมากกว่า หนึ่งล้านห้าแสน กระบอก และยังเป็นปืนพกมาตรฐานในกองทัพแคนาดา โดยใช้รุ่น เอ็ม เค หนึ่ง นอกจากนี้นะครับยังมีหลายประเทศที่ใช้ปืนพกรุ่นนี้เป็นต้นแบบในการผลิตอาวุธปืนพกรุ่นอื่นๆต่อมาอีกด้วย อันดับที่สาม เอช เอส สองพัน ผลิตครั้งแรกในโครเอเชียโดยบริษัท ไอ เอ็ม Metal เป็นบริษัทผลิตชิ้นส่วนอุตสาหกรรมของเอกชนในปี พันเก้ ก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ได้รับการออกแบบและพัฒนาโดยมาโค วูโควิชในช่วงสงครามยูโกสลาเวียทำให้ได้รับความยากลำบากในขั้นตอนการผลิตเป็นอย่างมากครับ แต่วูโควิชก็ยังคงปรับแต่งและปรับปรุงการออกแบบโดยปล่อยเจ้า เอช เอส เก้าสิบห้า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และ เอช เอส สองพัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หลังจากความสำเร็จของปืนพก เอช เอส สองพัน บนตลาดโลก บริษัท เอ็ม ไอ Metal ได้เปลี่ยนชื่อเป็น เอช เอส Product โดยเจ้า เอช เอส สองพัน นะครับ ได้รับการรับรองโดยกองทัพโครเอเชีย ในฐานะอาวุธมาตรฐาน เริ่มแรกมันถูกส่งออกไปยังตลาดสหรัฐอเมริกา และจัดจำหน่ายโดยบริษัท เอช เอส อเมริกา ซึ่งขายปืนพกขนาดลำกล้อง เก้าคูณสิบเก้า มิลลิเมตร พาราเบลัม หรือที่เราเรียกกันว่า เก้า มม ซึ่งจัดจำหน่ายในชื่อของ เอช เอส สองพัน ในปี สองพันสอง ซึ่งบริษัท Springfield Armory ได้เจรจาจัดซื้อกรรมสิทธิ์ในการจัดจำหน่ายในตลาดสหรัฐอเมริกา โดยเจ้า เอช เอส สองพัน ถือเป็นรุ่นที่ถูกใช้โดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษอรินทราช สองหก และหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวร สองหกหนึ่ง ด้วยเช่นกันครับ อันดับที่สี่ ซี แซด เจ็ดสิบห้า เป็นปืนพกกึ่งอัตโนมัติที่ผลิตจากประเทศสาธารณรัฐเช็ก เริ่มผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จัดเป็นปืนขนาดกระสุน เก้า มิลลิเมตรต้นแบบ หรือที่เรียกว่า Wonder Knife ถือเป็นปืนพกที่นิยมมากที่สุดในโลกครับ ทั้งมีการนำไปผลิตลอกเลียนแบบในหลายๆประเทศ ซึ่งเจ้า ซี แซด เจ็ดสิบห้า นะครับ รวมจุดเด่นของปืน สาม แบบ สาม ยี่ห้อเอาไว้ด้วยกัน นั่นก็คือซองกระสุน สอง แถวแบบเดียวกับ Browning High Power โครงปืนกับระบบขัดกร่อนแบบเดียวกับ Sig Sauer พี สองหนึ่งศูนย์ และใช้กลไก Double Single เช่นเดียวกับเจ้า Walther พี สามสิบแปด ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ผู้ผลิตส่วนใหญ่นะครับได้เปลี่ยนวัสดุในการผลิตปืนจากเหล็กมาเป็นอลูมิเนียมอลลอย ในขณะที่ ซี แซด นะครับก็ยังคงผลิตปืนโดยใช้วัสดุเหล็กอยู่ จนกระทั่งในปี สองพัน ครับ ซี แซด จึงหันมาผลิตปืนพกด้วยวัสดุอลูมิเนียมอลลอยบ้างเช่นกัน ในรุ่น ซี แซด เจ็ดสิบห้า พี หนึ่ง และในปี สองพันสาม ครับ ซี แซด เจ็ดสิบห้า ได้รับการรับรองเป็นปืนมาตรฐานของ นาโต อีกหนึ่งกระบอกด้วยเช่นกันครับ อันดับที่ห้า Beretta เก้าสิบสอง ผลิตโดยบริษัท Beretta สัญชาติอิตาลี เริ่มออกแบบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า และผลิตออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เป็นปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติอีกชนิดหนึ่ง ที่เรียกได้ว่านิยมอย่างแพร่หลายมากในปัจจุบัน และยังมีหลายประเทศครับนำไปผลิตในลักษณะเดียวกันกับปืนสั้นรุ่นนี้ อย่างในประเทศบราซิลครับ ผลิตในชื่อของ Terras พี ที เก้าสิบสอง ในสหรัฐอเมริกา ผลิตในชื่อของ Beretta เอ็ม เก้า และในตุรกี ผลิตในชื่อของ Yavuz สิบหก เจ้า Beretta เก้าสิบสอง ครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากปืนพกหลายชนิด โดยลำกล้องไกปืนและส่วนประกอบต่างๆครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเจ้า Walther พี สามสิบแปด โดยมีกลไกการทำงานรวมถึงตัวปืนบางส่วนที่ยังคล้ายคลึงกับเจ้า Browning High Power อีกด้วย และออกแบบเสร็จสมบูรณ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า โดยตำรวจของไทยเรานะครับ ใช้ Beretta ถึง สาม รุ่น ได้แก่เจ้า Beretta เก้าสิบสอง Beretta เอ็ม หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง และเจ้า Beretta พี เอ็กซ์ สี่ Storm ครับ ตัวนี้ถูกใช้ในหน่วยปฏิบัติการพิเศษอรินทราช ยี่สิบหก และหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวร สองหกหนึ่ง ด้วยเช่นกัน อันดับที่ หก ครับ Heckler and Koch ยู เอส พี เป็นปืนพกกึ่งอัตโนมัติของประเทศเยอรมนี ออกแบบผลิตและจัดจำหน่ายโดยบริษัท Heckler and Koch ออกแบบในปี พันเก้าร้อยแปดสิบหก จากนั้นก็ผลิตและจัดจำหน่ายในปี พันเก้าร้อยเก้าสิบสาม จนถึงปัจจุบัน ปืนรุ่นนี้พัฒนามาจาก Heckler and Koch พี เจ็ด ออกแบบโดยวัตถุประสงค์เพื่อใช้ประจำการในกองทัพและตำรวจสหรัฐ โดยปืนชนิดนี้นะครับ ออกแบบอย่างมีคุณภาพที่มาจากความต้องการของหน่วยรบบัญชาการพิเศษของสหรัฐอเมริกา โดยจะนำมาใช้แทนปืนพก เอ็ม เค ยี่สิบสาม Mod โดยปืนรุ่นแรกของชนิดนี้นะครับ คือ ยู เอส พี จุดสี่ศูนย์ ตามมาด้วย ยู เอส พี เก้า และ ยู เอส พี จุดสี่ห้า เป็นรุ่นที่ถูกใช้ในหน่วยปฏิบัติการพิเศษอรินทราช ยี่สิบหก และหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวร สองหกหนึ่ง ด้วยเช่นกันครับ อันดับที่ เจ็ด Sig Sauer พี สองสองหก เป็นปืนพกกึ่งอัตโนมัติที่ผลิตโดยบริษัท Schweizerische Industrie Gesellschaft หรือ SIG สามารถบรรจุกระสุนได้หลายชนิดทั้ง จุดสองสอง เก้า มิลลิเมตร จุดสี่ศูนย์ Smith and Wesson และ จุดสามห้าเจ็ด Sig Sauer มันพัฒนามาจาก Sig Sauer พี สองสองศูนย์ ครับ แต่เจ้า พี สองสองศูนย์ นั้นมีการใช้กระสุนที่จำกัด จึงมีการผลิตรุ่น พี สองสองหก ออกมา และยังมีรุ่นย่อยอีกก็คือ พี สองสองแปด และ พี สองสองเก้า ครับ โดยเจ้า พี สองสองหก นั้นเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และนำไปใช้ในกองทัพหลายประเทศ SIG ถือว่าเป็นบริษัทของสวิสที่ตอนนี้รู้จักกันในนามของ Swiss Army ในปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ SIG ได้ทำข้อตกลงกับผู้ผลิตปืนสัญชาติเยอรมันอย่าง เจ พี Sauer and Son เพื่อพัฒนาและทำการตลาดปืนพกรุ่นใหม่ ต่อมาได้ออก product มาเป็น Sig Sauer พี สองสองศูนย์ โดยที่ไทยเรานะครับ ถูกใช้งานในรุ่นของ Sig Sauer พี สองสองหก และ พี สามสองศูนย์ ในหน่วยปฏิบัติการพิเศษอรินทราช ยี่สิบหก และหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวร สองหกหนึ่ง ด้วยเช่นกันครับ อันดับที่ แปด ครับ Glock สิบเจ็ด ผลิตโดย Glock เป็นบริษัทผลิตอาวุธสัญชาติออสเตรีย ก่อตั้งโดยนายแกสตัน กล็อก เมื่อปี พันเก้าร้อยหกสิบสาม มีชื่อเสียงในฐานะเป็นผู้ผลิตปืนกล็อก ซึ่งเป็นปืนพกที่มีโครงสร้างเป็นโพลิเมอร์ มีน้ำหนักเบา บำรุงรักษาง่าย เพราะมีชิ้นส่วนที่เป็นสนิมน้อยกว่าปืนพกยุคก่อน ที่ใช้โครงสร้างจากเหล็กเป็นหลัก บริษัทกล็อกครับ เริ่มสายการผลิตอาวุธจากการผลิตระเบิดมือสำหรับซ้อม แมกกาซีน มีดพก และพลั่วสนามให้กับกองทัพออสเตรียในช่วงปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จนกระทั่งได้ออกแบบปืนพกขนาด เก้า มิลลิเมตร เสนอให้กับกองทัพออสเตรีย โดยมีชื่อรุ่นว่า Glock สิบเจ็ด และได้รับการสั่งซื้อและส่งมอบให้แก่กองทัพออสเตรียในปี พันเก้ ร้อยแปดสิบสอง อันดับที่ เก้า ครับ เอฟ เอ็น ห้าสิบเจ็ด ของบริษัท เอฟ เอ็น สัญชาติเบลเยียม ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงมากอีกบริษัทหนึ่งเลยครับ สำหรับปืน เอฟ เอ็น ห้าสิบเจ็ด ใช้กระสุนรุ่นเดียวกับปืนกลมือ พี เก้าสิบ เนื่องจากผลิตโดยบริษัทเดียวกัน โดยเจ้ากระสุนขนาด ห้าจุดเจ็ด คูณ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร หัวกระสุนหน้าตัดแบบไรเฟิล แต่ปลอกกระสุนเป็นปลอกแบบปืนพก ซึ่งมีประสิทธิภาพอยู่ตรงกลางระหว่างกระสุนไรเฟิล ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร กับกระสุน เก้า มิลลิเมตร ซึ่งหัวกระสุนปืนครับมีน้ำหนักเบามาก พอๆกับของตระกูลกล็อกเลย แถมบรรจุกระสุนได้เยอะกว่า โดยกระสุนขนาด ห้าจุดเจ็ด คูณ ยี่สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ ตรงตำแหน่งด้านหน้าของหัวกระสุนจะเคลือบด้วยสารที่มีความลื่นสูง อย่างพวกเทฟลอนหรือทองแดง ส่วนตัวแกนในหัวกระสุนนะครับจะทำด้วยโลหะที่มีความแข็งมากเป็นพิเศษ อย่างทังสแตน สแตนเลส หรืออลูมิเนียมอลลอย รวมทั้งดินขับนะครับก็จะมีการใส่ในปริมาณที่มากเป็นพิเศษ ทำให้กระสุนของเจ้า เอฟ เอ็น ห้าสิบเจ็ด นะครับมีความสามารถพิเศษในการเจาะเกราะอ่อน ซึ่งมันสามารถเจาะเสื้อเกราะกันกระสุนแบบเคฟลาร์หรือไทเทเนียมได้ในระยะต่ำกว่า หนึ่งร้อย เมตรครับ หรือหากเป็นเสื้อเกราะแบบธรรมดา สามารถเจาะเกราะได้ในระยะ สามร้อย เมตร เนื่องจากหัวกระสุนนะครับทำมาจากสะเก็ดระเบิดที่เอาไปรีไซเคิลมาใหม่ มันจึงทวีพลังในการหลอมละลายเกราะ และเป็นสะเก็ดระเบิดนิดๆได้ดี ถึงอานุภาพของมันนะครับจะใกล้เคียงกับกระสุน เก้า มิลลิเมตร แต่อำนาจการยิงทะลุทะลวงก็มีสูงมากๆด้วยเช่นกันครับ อันดับที่ สิบ ครับ Smith and Wesson ในด้านของตัวปืน Smith นะครับเรียกชื่อว่า Register Magnum โดยใช้โครงปืนขนาดใหญ่ โม่จุได้ หก นัด ในช่วงระยะแรกของการจัดจำหน่ายนั้น เป็นปืนที่สั่งทำพิเศษรายกระบอก โดยเริ่มผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า และมียอดขายสูงขึ้นเรื่อยๆ เกินกว่าจะรับใบสั่งครั้งละกระบอกได้ครับ ต่อมาจึงมีการปรับเข้าสายการผลิตมาตรฐาน และเปลี่ยนชื่อเป็นจุดสามห้าเจ็ด Magnum ตามขนาดของกระสุนครับ ต่อมาใช้รหัสโมเดล สองเจ็ด ในส่วนของตำรวจไทยนะครับ เป็นปืนที่ทางราชการมีให้เบิกเฉพาะผู้ที่ต้องการเบิกเป็นรายบุคคลไป ไม่ได้มีแจกให้กับตำรวจทุกคนครับ อาวุธสั้นประจำกายของทางราชการตำรวจนะครับ ส่วนมากจะเป็น Smith and Wesson เนื่องจากทางโรงเรียนตำรวจครับ มักเน้นให้ฝึกจากปืนลูกโม่เป็นหลัก ยกเว้นโรงเรียนนายร้อยตำรวจจะมีการฝึกทั้งปืนออโต้และปืนลูกโม่ โดยตำรวจที่ไม่ได้มีความสนใจในเรื่องอาวุธปืนเป็นพิเศษครับ จึงนิยมใช้กัน เพราะถือว่าเพียงพอที่จะป้องกันตัวเอง และรวมถึงตำรวจบางสายงานที่ไม่ได้ใช้อาวุธเป็นหลัก ก็จะพกเพียงเพื่อประกอบเครื่องแบบ แต่ปัจจุบันครับตำรวจใหม่ๆ มักจะนิยมใช้ปืนออโต้กันมากกว่าครับ รวมถึงตำรวจในสายงานปราบปรามสืบสวน ที่มักจะนิยมใช้ปืนออโต้กันครับ เพราะมีโอกาสที่จะปะทะกับคนร้ายได้มากกว่า หากอยากรับชมเรื่องราวสาระน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์กันมาได้ที่ใต้คลิปนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Education ของเราด้วยครับ และติดตามวิดีโอสาระน่ารู้ที่คุณอาจไม่เคยรู้กับ Education สาระแบบสั้นๆ ที่คุณอาจไม่เคยรู้ครับ